ไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังงองูโตจานทอทิงทอช้างทอโซ่ทอกระเดอทอผู้หญิงทอทตาปอประตักขอหารพอดังมันโททอผู้เท่านอนเดน นอนเนนดอเด็กตอเต่า ถอถุงพอใบไม้ ตอทหารทอธง นอนหนู
แต่ฉันพอจะรู้นะ
บอใบไม้ปอปลาพอพึ่ง
ว่าคนคนนั้นน่ะ
พอฝา
เขาคอยตามหึงหวงเธอถึงห้องสมุด
ฝอฝา
พอพาน
พอพาน
ฟอ ฟอฟัน
ฟอฟาน
รู้สิ
ฟอตำเบามอม้า
ที่เธอกลัวคนหึงหวง
รอยักษ์รอเรือ
แล้วก็กลัวว่าฉันจะมาเข้าใกล้
รอลิง
ก็คือหญิงก้อยนี่เอง
วอแหวนพอเตดาทอด้วยถีทอเดือหอหีบทอดูดาออ่างฮอนฮูกตาโต
เธอไปอาละวาด